เนื้อหาในวิดีโอต่อไปนี้จัดทำขึ้นเพื่อบอกเล่าเรื่องราวในอดีต ไม่ได้มีเจตนาที่จะชี้นำหรือชักจูงให้ก่อพฤติกรรมความรุนแรงแต่อย่างใด เนื่องจากเนื้อหาในวิดีโอมีการพูดถึงคดีฆาตกรรมและความรุนแรงที่เกิดขึ้นจริง ทำให้อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาบางส่วน ไม่เหมาะสมแก่เด็กและเยาวชน ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ นี่คือฆาตกรต่อเนื่องที่ชอบบันทึกภาพ เสียง และวิดีโอของเหยื่อที่มันกระทำการย่ำยีมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นภาพเหยื่อขณะที่โดนข่มขืน โดนทรมาน และฆ่าให้ตาย และนามของฆาตกรรายนี้คือ ฮาร์วี่ แกลตแมน ฮาร์วี่ แกลตแมน เป็นฆาตกรต่อเนื่องชาวอเมริกัน ที่ได้รับฉายาว่า มือสังหารหัวใจเปล่าเปลี่ยว เขาก่อคดีฆาตกรรมผู้หญิง สามถึงสี่ ราย ในช่วงวันที่ หนึ่ง สิงหาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สิบสาม กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ในแคลิฟอร์เนีย ซึ่งก่อนลงมือฆ่า เขามักจะถ่ายรูปและวิดีโอของเหยื่อด้วยทุกคน ฮาร์วี่ แกลตแมน มีชื่อเต็มว่า ฮาร์วี่ เมอร์เรย์ แกลตแมน เขาเกิดเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ในบรอนซ์ นิวยอร์กซิตี้ แต่เติบโตในรัฐโคโลราโด เขาเกิดในครอบครัวชาวยิวที่มีฐานะปานกลาง ตั้งแต่เด็กจนโต ฮาร์วี่เป็นเด็กนิสัยเสียที่ไม่ค่อยเข้ากับเพื่อนร่วมชั้นสักเท่าไหร่ เนื่องจากเขามีพฤติกรรมต่อต้านสังคม แถมฮาร์วี่ยังเป็นเด็กที่มีพฤติกรรมบ้ากามซาดิส เมื่ออายุ สิบสอง ขวบ พ่อแม่ได้สังเกตเห็นรอบคอของเขามีรอยสีแดงเหมือนเชือกอยู่ หลังจากที่พ่อแม่สอบถามอย่างหนัก เด็กชายก็สารภาพว่ารอยสีแดงดังกล่าวก็คือเชือกผูกคอเขาที่รัดคอ แล้วแขวนคอตัวเองห้อยจากคานในห้องใต้หลังคา เพื่อช่วยตัวเองให้ถึงจุดสุดยอด เขาชอบการรัดคอหรือการทำให้ตัวเองหายใจไม่ออกเพื่อสำเร็จความใคร่ ซึ่งพฤติกรรมดังกล่าวทำให้พ่อแม่ทนไม่ไหว จึงปรึกษาเรื่องนี้กับแพทย์ประจำครอบครัว แพทย์กลับบอกพ่อแม่ของฮาร์วี่ว่าไม่ต้องกังวล เพราะเมื่อเขาโตขึ้น ถึงช่วงวัยรุ่น พฤติกรรมนี้จะหายไปเอง และขอให้เด็กเล่นกีฬามากขึ้น จะได้ไม่ต้องมาจดจ่อกับเรื่องพวกนี้ แต่ดูเหมือนแพทย์คนนี้จะคิดผิด เพราะเมื่อฮาร์วี่โตขึ้น อาการของเขายิ่งเป็นหนักขึ้นไปอีก นอกเหนือจากความหื่นกามแล้ว พวกผู้หญิงในโรงเรียนต่างรังเกียจเขา เพราะรูปร่างที่ผอมสูงและหูใหญ่ เขาเลยได้ฉายาว่ากระรอก หรือวีโซ ฮาร์วีมีนิสัยเรียกร้องความสนใจกับเพศตรงข้ามโดยวิธีต่างๆนานา เช่น ชอบฉกกระเป๋าเพื่อนผู้หญิงที่หน้าตาดี และวิ่งหนีไปพร้อมหัวเราะชอบใจก่อนจะโยนกลับไปให้ หากไม่นับเรื่องพฤติกรรมทางเพศที่มีมากและดูรุนแรงมากกว่าคนปกติแล้ว ฮาร์วีก็มีส่วนดีอยู่บ้าง เขาเป็นคนฉลาด มี ไอ คิว สูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบ และรักการเรียน เชื่อฟังคำสั่งสอนของครู เมื่อฮาร์วีอายุ สิบเจ็ด อารมณ์และพฤติกรรมทางเพศของเขาก็เริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆ เขาเริ่มบุกรุกอพาร์ตเมนต์ของผู้หญิง และเอาเชือกมามัดผู้เสียหาย ก่อนที่จะลงมือข่มขืนและถ่ายรูปเป็นที่ระลึกก่อนจากไป แต่ว่ามีคืนหนึ่ง เขาได้ใช้ปืนเด็กเล่นขู่เด็กสาวคนหนึ่ง บังคับให้ถอดเสื้อผ้า แต่เด็กสาวคนนั้นกลับร้องสุดเสียง จนเขาตกใจและหนีไปทันที แต่ไม่นานเขาก็ถูกจับเพราะเหยื่อจำหน้าตาของเขาได้ แต่เขาถูกจับเข้าคุกไม่กี่เดือน ก็ออกจากคุกโดยการประกันตัว หลังจากนั้นเขาก็เริ่มออกอาละวาดอีกครั้ง โดยการใช้อาวุธปืนของจริง ปล้นทรัพย์ในหอพักหญิง ก่อนที่จะถูกจับกุมอีกครั้ง เมื่อเข้าคุก ฮาร์วีทำตัวดีจนกลายเป็นนักโทษชั้นดี และเข้ารับการรักษาทางจิตเวช จากผลการทดสอบพบว่า ฮาร์วีมี ไอ คิว สูง มีความสามารถ และมีความกระตือรือร้นตลอดเวลา อีกทั้งด้วยความฉลาดนี้เอง ทำให้เขาหลอกนักจิตวิทยาได้ว่าเขาหายแล้ว ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด เขาก็ได้รับการปล่อยตัวก่อนกำหนด และได้เปิดร้านซ่อมโทรทัศน์ที่ลอสแองเจลิส ได้ใช้ชีวิตชายโสดนอกบ้านอย่างเงียบๆหลายปี แม้ในระหว่างนี้ แม่ของเขาจะเป็นห่วงว่าลูกชายจะทำอะไรไม่ดี แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็เชื่อว่าลูกชายของเธอได้กลับตัวเป็นคนดีและเริ่มต้นชีวิตใหม่ ในบรรยากาศใหม่ พบผู้คนเป็นมิตร และทำงานที่เขารักแล้ว แต่ว่าสิ่งที่เธอคิดนั้นมันผิด เมื่อฮาวิเริ่มสนใจเรื่องการถ่ายภาพแมกกาซีนที่มีภาพสาวๆสวยๆอยู่ จนเขาอยากเห็นความเซ็กซี่ของสาวๆเหล่านั้น จนกลายเป็นสิ่งกระตุ้นให้เขาเกิดความหึงกระหายอีกครั้ง เขาเริ่มจินตนาการถึงหญิงสาวเปลือยกายที่เป็นทาสความใคร่ของตนเอง และเพื่อตอบสนองเรื่องที่ตัวเองปรารถนา เขาได้เริ่มหาซื้อปืน กระเป๋าที่ใส่มีด และเชือก เพื่อมาใช้ก่อเหตุ วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันนั้น ฮาวิไปซ่อมโทรทัศน์ที่ห้องพักของจูดี้ดู นางแบบสาววัย สิบเก้า ปี ที่เพิ่งมาจากฟลอริดา และมาอาศัยอยู่กับเพื่อนที่ลอสแองเจลิสได้ไม่นาน ระหว่างนั้นทั้งสองพูดคุยกัน ฮาวิได้รับรู้ถึงความเซ็กซี่ของเธอ จนทำให้เขาแทบอดใจไม่ไหว แต่เขาก็ใจเย็นพอที่จะไม่ผลีผลาม เขารู้ว่าถ้าทำอะไรตอนนี้ มีหวังเหยื่อคงกรีดร้องไม่ก็หนีเขาไปได้ เขาเลยออกอุบาย โดยอ้างว่าเขาเป็นช่างภาพมืออาชีพ ชื่อจอนนี่ สังกัดในสำนักงานสายบันเทิงชื่อดัง โดยตอนนี้เขากำลังหานางแบบเพื่อถ่ายภาพชุด หญิงสาวถูกมัดและอุดปาก เพื่อนำภาพไปลงประกอบสารคดีที่ตีพิมพ์ในนิตยสารฉบับหนึ่งที่นิวยอร์ก และตอนนี้เขาเลือกเธอ แน่นอนว่าจูดี้ดูเธอหลงเชื่อ ยอมเป็นนางแบบให้ฮาวิและเมื่อเหยื่อหลงเชื่อ ฮาวิยังไม่รีบลงมือแต่อย่างใด เขาบอกกับเธอว่าสองวันจะมารับตัวเธอ เพราะต้องเตรียมงานก่อน ก่อนที่เขาจะกลับ เขาได้ขอเบอร์ของเธอเอาไว้ สองวันต่อมาในช่วงบ่าย ฮาวิมารับจูดี้ดูที่อพาร์ตเมนต์ของเธอ แน่นอนว่าเธอไม่ได้รู้สึกสงสัยอะไร และเมื่อไปถึงที่หมาย เขาก็บอกเธอว่าเขาทำงานคนเดียว จึงไม่มีทีมงานอยู่ด้วย จากนั้นเขาก็ให้เธอเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วมัดมือสองข้างของเธอ ซึ่งเธอยอมอย่างว่าง่าย หลังจากนั้นเขาก็แกล้งทำเป็นช่างภาพ โดยถ่ายรูปเธอหลายภาพในอากัปกิริยาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการนอนราบไปกับพื้น นั่งบนเก้าอี้ หลังจากที่เขาถ่ายรูปจนพอใจ เขาก็ใช้ปืนพกจ่อที่ศีรษะของเธอ พร้อมข่มขู่ว่าเขาเป็นอดีตนักโทษที่เพิ่งออกจากคุกมา ดังนั้นเขาจะไม่ลังเลเลยที่จะฆ่าเธอ หากเห็นเธอขัดขืนแม้แต่นิดเดียว แต่ถ้าเธอยอมทำตามที่เขาสั่ง เขาจะไว้ชีวิตเธอ ซึ่งหลังจากจูดี้ได้ยิน ดังนั้นเธอก็พยักหน้าเป็นสัญญาณตอบตกลง หลังจากนั้นฮาวิก็นั่งโซฟา และเขาก็จัดการเปลื้องผ้าเธอ แล้วข่มขืนเธอสองครั้ง และเมื่อเสร็จกิจกาม ฮาวิยังใจเย็น เขานั่งเปลือยกายดูโทรทัศน์อยู่ครู่หนึ่ง จนกระทั่งฝ่ายหญิงสัญญากับเขาว่า หากปล่อยเธอไป เธอจะไม่แจ้งตำรวจ เขาจึงจัดการให้เธอแต่งตัว และมัดมือมัดเท้า แล้วพาเธอขึ้นรถขับออกจากลอสแองเจลิส มุ่งไปทางตะวันออก ซึ่งจุดมุ่งหมายเป็นทะเลทรายใกล้อินดิโอ ห่างจาก แอล เอ ราว หนึ่งร้อยยี่สิบหก ไมล์ ซึ่งเป็นที่แทบจะไม่มีผู้คน เมื่อมาถึงเขาบังคับให้เธอใส่ชุดชั้นในเพื่อถ่ายภาพอีกครั้ง ก่อนที่จะใช้เชือกรัดคอจูดี้ดูสิ้นใจ และฝังศพเธอในหลุมตื้นๆ ซึ่งไม่นานนักเมื่อกระแสลมหอบทรายที่อยู่เหนือศพออกไป ศพจึงโผล่ให้เห็น และเมื่อมีคนไปเจอก็แจ้งตำรวจในเวลาต่อมา หลังจากวันคริสต์มาส ฮาวิเข้าไปเป็นสมาชิกสโมสรเปลี่ยวใจ โดยใช้ชื่อจดทะเบียนเป็นจอร์จ วิลเลียมส์ วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้ ร้อยห้าสิบเจ็ด ห้าเดือนหลังจากที่จูดี้หายไป เจ้าของฟาร์มปศุสัตว์แห่งหนึ่งกับสุนัขของเขาได้เดินเล่นผ่านทะเลทรายดังกล่าว ทันใดนั้น สุนัขก็เริ่มเห่า และเขาก็พบกะโหลกศีรษะของมนุษย์ เขาเรียกตำรวจ และพวกเขาก็พบโครงกระดูกห่างออกไปเพียงไม่กี่เมตรที่พบกะโหลกศีรษะ จากการตรวจสอบพบว่า ศพน่าจะเป็นหญิงสาวผมสีบลอนด์ แต่งกายชุดชั้นในสีน้ำตาล สาเหตุการตายยังพิสูจน์ไม่ได้ และเชื่อว่าศพถูกฆาตกรรมและนำมาฝังแบบตื้นๆ ทำให้ไม่นานนัก เมื่อกระแสลมหอบทรายที่อยู่เหนือศพออกไป ศพจึงโผล่มาให้คนเห็น วันที่ แปด มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด เขาพบเหยื่อรายที่สองที่สโมสรเปลี่ยวใจ ชื่อเชอรี บริดฟอร์ด อายุ ยี่สิบสี่ ปี เขาใช้วิธีหลอกล่อเธอเหมือนเหยื่อรายแรก ไหนล่ะ กล้องถ่ายรูป เธอถาม มัน มันอยู่ในรถ เขาพูดตะกุกตะกัก จากนั้น ฮาร์วีย์ก็ขับรถมายังทะเลทรายแห่งเดิม แต่ต่างตรงที่คราวนี้เขาขับห่างออกไปประมาณ ห้าสิบห้า ไมล์ โดยเขาพยายามแตะต้องตัวหญิงสาว แต่หญิงสาวปฏิเสธ ซึ่งทำให้ฮาร์วีย์โกรธมาก เขาจึงใช้ปืนจี้และมัดเธอก่อนจะพาไปยังถนนเปลี่ยวแห่งหนึ่ง นี่คือห้องนอนของคุณที่รัก ฮาร์วีย์หยุดรถในสถานที่ที่คิดว่าเหมาะแก่การก่อเหตุของเขา ไม่ใช่ ได้โปรด เห็นแก่พระเจ้าเถอะ ขอร้อง เชอรี่ บริดฟอร์ดขอร้องฮาร์วี่ แกลตแมน แต่ฮาร์วี่ไม่ฟัง ลงมือกับเธอด้วยความรุนแรง แล้วใช้ปืนขู่ และใช้ประโยคเดิมๆที่ขู่จูดี้ดู ก่อนหน้านี้ว่า หากเธอไม่ขัดขืน เขาจะปล่อยเธอไป เขาสั่งให้เธอมาที่เบาะหลัง และถอดเสื้อผ้าของเธอออก หลังจากนั้นเขาก็ข่มขืนเธออีกหลายรอบ ฮาร์วีย์มัดตัวเชอรีและถ่ายรูปในสภาพที่เธอถูกมัดข้อมือข้อเท้าและผ้าปิดปาก หลังจากฮาร์วีย์ข่มขืนเชอรีเสร็จ หญิงสาวร้องไห้พร้อมร้องขอชีวิตจากฮาร์วีย์ ได้โปรด นายจะเอาอะไรจากฉันไปก็ได้ ขอเพียงอย่าฆ่าฉัน อย่าฆ่าฉันเลย กางเกงใน ฮาร์วีย์เอ่ย กางเกงในหรอ หญิงสาวทวนคำพูดของฮาร์วีย์ ใช่ ส่งกางเกงในของเธอมา ฉันอยากได้ แต่หลังจากที่เชอรี่ส่งกางเกงในให้ฮาร์วีย์ เธอกลับถูกรัดคอด้วยเชือกเส้นเดียวกับที่ใช้กับจูดี้ดู หลังจากนั้นก็ทิ้งศพของเชอรี่ บริดฟอร์ดไว้หลังกลุ่มต้นกระบองเพชรในหลุมตื้นๆของทะเลทราย แล้วหยิบเสื้อชั้นในสีแดงและรองเท้าของเธอกลับไปเป็นที่ระลึก เหยื่อรายที่สามของฮาร์วี แกลตแมน ชื่อรูธ เมอร์คาโด เป็นนางระบำเปลื้องผ้า วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้า ร้อยห้าสิบแปด ฮาร์วีย์ไปหาเธอที่อพาร์ตเมนต์ ใช้ปืนขู่เพื่อข่มขืน และจับเธอขึ้นรถมุ่งสู่ทะเลทรายที่เดิม ที่นั่นเขามัดรูธเมอร์คาโดทั้งแขนและขาด้วยเชือก เวลานั้นเป็นเวลาประมาณเที่ยงคืน ฉัน ฉันไม่เข้าใจ นายต้องการอะไรจากฉัน หญิงสาวเอ่ย ฮาร์วีย์หัวเราะ ตาจ้องเขม็งไปที่ร่างของเธอ จากนั้นก็ข่มขืนเธอซ้ำไปซ้ำมา สลับกับการถ่ายรูป หลังจากฮาร์วีย์อิ่มหนำจากรสกามของเหยื่อ เขาพูดว่า ผมจะแก้มัดคุณ ถ้าคุณสัญญาว่าจะไม่ส่งเสียงร้องหรือวิ่งหนี ฉันรับปาก รูธรับปาก เออ ลืมไป ฮาร์วีย์พูดหลังจากกำลังแก้เชือกให้รูธ ฉันชอบกางเกงในของเธอนะ เนื้อผ้าของมันดีมาก ฉันขอลูบอีกสักพักได้ไหม แต่ฮาร์วี่ แกลตแมนคิดอะไรก็ไม่รู้ เพราะอยู่ๆหลังจากลูบกางเกงในของรูธได้สักพัก เขากลับไม่ทำตามที่สัญญาไว้ เขาจัดการฆ่าเธอด้วยเชือกอย่างเลือดเย็น จากนั้นก็ถ่ายรูปเธอไว้เป็นที่ระลึกก่อนจากไป ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด หลังจากพยายามล่อลวงเด็กสาวชื่อลอเรนไวกิล ที่อยากเป็นนางแบบ แต่ถูกปฏิเสธจากสตูดิโอหลายครั้ง ฮาร์วี่ แกลตแมนก็พบเธอ เขาจึงชวนเธอขึ้นรถ และขับตรงไปยังทะเลทรายรอบนอกลอสแองเจลิส บริเวณใกล้เมืองทิสติน หญิงสาวเห็นท่าไม่ดีจึงเริ่มเอะใจและตื่นกลัว ฮาร์วี่จอดรถเข้าข้างทาง หยิบปืนขึ้นมาบังคับให้ถอดเสื้อผ้า หนูรู้ว่าเขากำลังจะฆ่าหนู เธอเล่าเหตุการณ์ให้ตำรวจฟังในเวลาต่อมา หนูพยายามวิงวอนแต่ไม่ได้ผล เธอจึงตัดสินใจแย่งปืน จนปืนลั่นทำให้กระสุนโดนที่ขาของเธอ แต่ก็ทำให้แย่งปืนมาได้สำเร็จ เธอเล็งปืนไปที่ฮาร์วี่ ซึ่งพุ่งตัวใส่เธอแบบไม่กลัวตาย จนทั้งคู่หลุดออกมาจากรถ ทั้งคู่ปล้ำแย่งปืนกันอย่างดุเดือด ตอนนั้นเองบังเอิญรถสายตรวจผ่านมาพอดี จึงทำการจับกุมฮาร์วี่ แกลตแมนไว้ได้ และฮาร์วี่ แกลตแมนสารภาพที่สถานีตำรวจอย่างหมดเปลือกว่า เขาฆ่าเหยื่อมาแล้วกี่ราย อย่างละเอียด และเสียใจมากเพียงใดจากการกระทำของตัวเอง และขอให้ทุกศพยกโทษให้กับเขา เขาบอกว่าเขารู้สึกกลัวและขยะแขยงสิ่งที่ตัวเองทำมากกว่าที่จะสนุกและตื่นเต้น และไม่ได้รู้สึกปลดปล่อยเลยแม้แต่น้อย ตำรวจมีหลักฐานพร้อม ไม่ว่าจะเป็นพยาน กระดูกหญิงสาวที่พบในทะเลทรายครบสามศพ และที่สำคัญคือรูปถ่ายของพวกสาวๆ ครั้งสุดท้ายในชีวิต ก่อนที่พวกเธอจะพบจุดจบโดยฆาตกรหัวใจเปลี่ยวผู้นี้ ส่วนด้านฮาร์วี่ แกลตแมน เขานั่งสงบนิ่งในศาล จนกระทั่งวันสุดท้าย เขาขอคณะลูกขุนให้ลงโทษด้วยการประหารชีวิต โดยให้เหตุผลว่า ผมนั่งอยู่ที่นี่และฟังบันทึกของตำรวจเกี่ยวกับพวกเธอ ผู้หญิงที่ถูกผมฆ่า ก่อนตายพวกเธอนั้นเป็นทุกข์และร้องขอชีวิตกับผมตลอดทั้งคืนในทะเลทราย ผมไม่สามารถลบภาพพวกเธอได้เลย และมันยังคงหลอกหลอนผมอยู่เสมอ ดังนั้น โทษที่ผมควรได้รับ โทษที่ทำให้ผมหนีจากสิ่งนี้ได้ก็คือ การประหารชีวิต ผมรู้ดีว่านี่คือสิ่งที่ผมควรจะได้รับ ให้มันเป็นแบบนี้ดีกว่า ผลการตัดสินเป็นไปตามอย่างที่ฮาร์วีย์ขอร้อง ศาลตัดสินโทษประหารชีวิตฮาร์วีย์ เมอร์เรย์ แกลตแมน ฐานฆ่าข่มขืนผู้หญิงสามรายอย่างเลือดเย็น ก่อนปิดศาล ผู้พิพากษาได้พูดขึ้นว่า ฮาร์วีย์ แกลตแมน หวังว่าพระเจ้าจะยกโทษให้คุณ ฮาร์วี แกลตแมน ถูกย้ายไปนอนรอรับโทษประหารที่คุก ก่อนที่จะจบชีวิตของเขาในห้องดมแก๊สของเรือนจำซานเควนติน เมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสิบสองนาที ปิดคดีมือสังหารหัวใจเปล่าเปลี่ยวลงเพียงเท่านี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ทางทีมงานต้องขออภัยมาณที่นี้ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พรรณนาทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ